มีหนุ่มกัมพูชาคนหนึ่ง ทำงานอยู่ในประเทศไทย แต่ไม่พอใจที่คนไทยเรียกว่าต่างด้าว อัดคลิปออกมาระบายความรู้สึก สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นทั้งเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณ 6 โมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์กันเข้ามาเด้อครับพี่น้องมีความคิดเห็นจังใดจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก่อนอื่นครับพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้อง มาเดินออกกำลังกายสวนสาธารณะ หิมะก็ละลายแล้วครับทุกคนวันนี้อากาศประมาณ 3 องศานะครับถือว่าดีมากนะครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มกัมพูชาเดือด ไม่พอใจนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังคลิปก่อนนะครับทุกคน
เมื่อเช้านะครับ มีพี่คนหนึ่งถามผมว่า น้องน้องเป็นต่างดาวใช่ไหม อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ ไม่รู้ว่าเขาแกล้งโง่หรือว่าเขาโง่จริงๆผมนั่ง บนมอไซค์อยู่เฉยๆก็เขาก็มาถามว่าเอ้ยน้องเป็นต่างดาวใช่ไหม อันนี้จะบอกอะไรให้นะ ถ้าเป็นต่างด้าวจริงๆอะครับ มันไม่ได้นั่งบนมอไซค์ให้พี่ถามหรอก แค่มันเห็นคนมันก็หนีไปแล้วอ่ะต่างด้าวอ่ะ แล้วมันก็ไม่ได้นั่งมอไซค์ด้วยมันนั่งดาวเทียม เข้าใจไหมคำว่าดาวเทียมอ่ะเข้าใจป่ะ เออ ต่างดาวมันไม่ใช่คนมันเป็นเอเลี่ยนฝากไว้ให้คิด ไอคนที่ชอบเรียกเขาว่าต่างด้าวอ่ะ คิดเอาเองละกัน ถ้าคนไปอยู่ประเทศเขาแล้วเขาเรียกคนว่าต่างด้าวคนจะรู้สึกยังไง
นี่แหละครับทุกคนนี่คือความรู้สึกของหนุ่มเขมรคนนี้
คิดไว้ด้วยนะสมองอ่ะ
เขาบอกว่ามีคนไทยเดินมาถามเขาว่าน้องเป็นต่างด้าวหรือเปล่า เขาไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขารู้สึกว่าเขาอธิบายนะครับอย่างที่ทุกคนได้ยินละคำว่าต่างด้าวนี่เขาหมายถึง ประมาณว่าเหมือนไม่ใช่คนนะเหมือนพวกต่างดาวนะครับมนุษย์ต่างดาว นะครับ ทีนี้คือคำนี้นะครับคำว่าต่างด้าวเนี่ยอันนี้คือเราพูดกันตรงๆนะผมก็ไม่ใช่คนไทยนะครับทุกคน แต่ผมเคยพูดเรื่องนี้หลายครั้ง เวลาที่คนไทยเรียกว่าต่างด้าวเขมรพม่าลาว เวียดนาม 3-4 ประเทศนี้ที่มาทำงานที่เมืองไทยเนี่ย พูดไม่ต้องโลกสวยนะ 90% คนกลุ่มนี้ไม่ค่อยชอบกับคำนี้ มักจะมีปัญหานะครับ อย่างล่าสุดเมื่อวานนี้คนดูทุกท่านดูข่าวช่อง7สีไหม ที่มีหนุ่มลาวคนหนึ่งที่ชลบุรีคลั่งนะครับเดี๋ยวลองไปฟังคลิปเอาก็ได้กันนะครับสั้นๆนะครับ
เป็นชายสัญชาติลาวครับเขาเมาแล้วขับรถกระบะเฉี่ยวชนรถยนต์ของหญิงอายุ 30 ปี
แล้วไง
ก่อนที่ชายคนนี้เนี่ยขู่ฆ่าคู่กรณีเลยนะ
ผมขอให้คุณไม่ถ่ายคลิปได้ไหม
ก็เลยบอกว่า
อืม
เป็นต่างด้าวหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกว่า อย่างเงี้ยพูดต่างด้าวเงี้ยกูฆ่ามาหลายคนแล้วนะ
นี่แหละครับทุกคนนี่คือโดนเจ้าหน้าที่ควบคุมตัว
อ๋อว่าจะขู่ฆ่าเราอะลูกอะนะอืม
เมา ก็คือเวลาเมาเนี่ย
ไม่ชอบให้พูดว่าต่างด้าว
ความรู้สึก
ห้ามพูด
เขาบอกว่า
ข้างในมันก็จะระบายออกมา
อืม
สิ่งไหนที่ไม่ชอบมันก็จะหลุดออกมา เขาบอกว่าเรียกว่าต่างด้าวเนี่ยโดนตุยมาหลายคนแล้วนะ ประมาณว่าเมาแล้วคุมสติไม่ได้ สุดท้ายก็โดนเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปนะครับ ทีนี้คือคำว่าต่างด้าวเนี่ยมันทำให้ คนต่างด้าวที่ทำงานที่เมืองไทยเนี่ยมันตีความหมายไปเป็นคำที่ไม่ดี เป็นคำที่เหยียดเป็นคำที่ดูถูกไปโดยที่ ไม่ใช่คนไทยหมายถึงสิ่งนั้นไงเข้าใจไหมครับ แต่คนใน4ประเทศนี้คือเขาคิดไปแล้วนะครับ บางคนบอกว่าไม่ได้รู้สึกกับคำว่าต่างด้าวไม่รู้สึกหรอก คือเขาเรียกว่าอยู่เป็น นะครับ แต่ในใจลึกๆนะคือถ้าเลือกได้ก็คงจะไม่เลือกคำว่าต่างด้าวถ้าเลือกได้นะ ไม่เลือกคำว่าต่างด้าว อันนี้คือ มันทำให้คนในประเทศไทยที่เข้ามาทำงานเนี่ยมันถูกแบ่ง นะครับมันถูกแบ่ง ถ้าเป็นต่างชาติ นะฝรั่งที่มาทำงานหรือมาทำธุรกิจที่เมืองไทยหรือมาเที่ยว ก็จะเรียกว่าชาวต่างชาติ ถ้าคนใน4ประเทศนี้ นะครับ4ประเทศนี้ที่มาทำงานที่เมืองไทยมาใช้แรงงาน หรือเข้าเมืองผิดกฎหมายก็แล้วแต่นะครับจะเรียกว่าต่างด้าว มันเหมือนเป็นการแบ่งโซนอันนี้คือคอมเมนต์พี่น้องคนไทยคอมเมนต์ในเรื่องนี้มาหลายคลิปแล้วนะครับทุกคนก็จะแตกต่างถ้าคนที่มาทำธุรกิจ มาลงทุนที่เมืองไทยมาเที่ยวเฉพาะต่างชาติ นอกจาก4ประเทศนี้ก็จะเรียกว่าชาวต่างชาติ นะครับมันก็เลยทำให้แรงงานต่างด้าว4ประเทศนี้มันรู้สึกว่าเหมือนการแบ่งชนชั้น ในความคิดเขาไม่งั้นมันก็คงจะไม่เกิดปัญหา อย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละครับทุกคน คนต่างด้าวที่มาทำงานที่เมืองไทยเขมรพม่าเวียดนามรวมกันก็หลายล้านคน ผมว่าถ้าเขาเลือกได้นะ อันนี้คือผมคิดนะถ้าเขาเลือกได้ก็คงไม่อยากให้เรียกว่าคำว่าต่างด้าว แต่ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแสดงความคิดเห็นหรือเปลี่ยนคำว่าต่างด้าวได้ครับเพราะเขาไม่ใช่คนไทยเขาไม่มีสิทธิ์เรียกร้องหรือลงประชามติใดๆได้นะครับ ทีนี้คือ สมมุติเนาะถ้ามี คนไทยนะครับพี่น้องคนไทยนะครับ นั่งกินเหล้ากินเบียร์ที่มีเพื่อนเขมรพม่าลาวเวียดนาม4ประเทศ นั่งกินเบียร์กินเหล้าด้วยกันเนี่ยตอนที่ยังไม่เมานะ แต่ถ้าเวลาเมาเนี่ยไปหลุดคำว่าต่างด้าวต่างด้าวมึงต่างด้าวอะไรเงี้ยบ่อยๆเนี่ย คุณคิดว่าไม่มีเรื่องหรือไม่มีปัญหากันไหมผมว่ามี นะครับ ผมว่ามีตามที่เป็นข่าว <coughs> อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ข่าวที่ถูกจับนะฮะที่นำเสนอในช่อง 7 นะครับ แล้วก็ที่ผ่านๆมา มักจะมีปัญหาเรื่องนี้ตลอดนะครับ ไม่รู้นะครับว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเปลี่ยนความคิดคน กลุ่มนี้ ได้ยังไงนะครับ เปลี่ยนความคิดเขาอะนะครับ เพราะเขาคิดไปแล้วว่าคำว่าต่างด้าวเป็นคำที่ ไม่ดีสำหรับเขานะครับ เป็นคำที่เหยียดหรือดูถูกเขา ไม่งั้นมันก็คงไม่มีปัญหาจนถึงทุกวันนี้นะครับ สำหรับประเทศไทยมันเป็นเรื่องปกติเนาะคำว่าต่างด้าวมันก็มีอยู่ ในพจนานุกรมของไทย คนที่มาอยู่ที่เมืองไทยนะครับ มาแบบว่า ไม่ใช่คนไทยมาจากที่อื่นที่ไกลเราก็เรียกว่าต่างด้าว แม้กระทั่งอยู่ในหนังสือเอกสาร อยู่ในสปป.ลาวนะครับเขาก็ยังมีหนังสือนะครับคนที่มาอยู่ในประเทศ ลาวเขาก็ยังเรียกว่าต่างด้าวเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเรียกอยู่ในสปป.ลาวทำไมไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคำเหยียดนะฮะ อย่างที่เขมรคนนี้เขาอธิบายนะเขาบอกว่า สมมุติว่าถ้าคนไทยไปทำงานที่ประเทศอื่นถ้าเขาเรียกว่าต่างด้าวคุณจะรู้สึกยังไงนะครับเหมือนเขาเอาความรู้สึกอารมณ์ที่เขากำลังโกรธและโมโหมากๆนะครับ มาระบายนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าความคิดคนไทยนะครับพี่น้องคนไทยเวลาเขาไปทำงานที่เกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันหรือต่างประเทศนะครับถ้าลูกถูกเรียกว่าต่างด้าวเขาจะรู้สึกยังไงอันนี้ผมไม่ทราบนะ เพราะว่าคนต่างประเทศไม่ได้คุยภาษาไทยเนาะ เขาก็จะเรียกนะครับ เขาจะเรียก employee เหมือนกันนะครับ <coughs> เป็นคนงานนะครับทั่วๆไปนะฮะไม่ได้เรียกว่า ต่างด้าวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็เลยรู้สึกว่า นะครับในประเทศไทยเนี่ยยิ่งมีคนต่างด้าวหลายชาติไปทำงานในประเทศไทยเพิ่มขึ้น ก็หลายปัญหามากขึ้นนะครับทุกคนหลายปัญหา อาจจะเกิดขึ้น เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตขึ้นได้ในอนาคตนะครับถ้าเรายังไม่ทำความเข้าใจ ในสิ่งนี้นะครับสำหรับคนต่างด้าวนะฮะ โอเคครับพี่น้องครับมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยครับพี่น้องครับสำหรับเรื่องนี้ครับพี่น้องฝากกดแชร์นำด้วยครับพี่น้อง อย่างหน่อยก็อยากแสดงความคิดเห็นกันเข้ามากับบ่เป็นหยังครับพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ